สวัสดีครับผม คลิปนี้จบไปแล้วนะครับ กับงานทดลอง ใช้งานศูนย์หน้าตัวฮอตณช่วงเวลานี้นะครับ Viktor Gyokeres ว่าอะไรวะ ยอเกเลสนะ แต่แหมภาษาไม่แน่ใจว่าภาษาของ บ้านเกิดของสวีเดนเนี่ยอ่านว่าอะไร Viktor Gyokeres หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า ข่าวไทยเนี่ยสื่อไทยเนี่ย เขียนไว้ว่า Viktor Gyokeres นะครับเยอเกเลสหรือยอเกเลสเนี่ยแหละครับแต่แหมเขียนว่า GYO ก็อ่านว่าเกี่ยวได้ <laughs> อ่านแบบตรงตัวนะครับน่าจะเป็นเยอเกเลสยอเกเลสนะอ่ะโอเค ตัวนี้ผมทดลองตอนแรกจะทดลองแค่ยอเกเลสเนี่ยแหละครับแต่ว่าไปไปมาๆทดลองมันให้หมดทั้งทีมเลยของ Sporting เลยดีกว่านะจบๆไปเลยนะครับได้รู้เลยว่าแต่ละตัวใน Sporting Lisbon เนี่ยมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะตัวนี้เป็นตัว Data ล่าสุด April 2024 นะครับ April 2024 นะครับซึ่ง ถ้าล่าสุดจริงต้องเป็น October 2024 นะครับผม ตัว April 2025 ไม่มีการอัปเดตนะครับต้องรอทีมอัปเดตของCM เนี่ยน่าจะเป็นชาวอังกฤษนี่แหละ ในเว็บ CM Chapman น่ะเขาบอกว่า April 2025 จะไม่มีการออกมานะครับแต่ว่าจะไป รอลุ้น October 2025 แทนนะก็รอดูกันนะครับ ก็ ทดลองเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ไม่ได้สอยใครเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ขายใครออกไปนะครับที่สอยเข้ามาน่าจะเป็นโค้ช ซับโค้ชก็ไม่ได้สอยเข้ามานะเพราะว่าซับโค้ชมีครบเลยนะทุกตัวเลยนะฮะ โอเคแผนใช้แผนนี้นะครับแผน IOD นะครับก็ให้เยอเคเลสเนี่ยยืนหน้าเป้าตัวเดียว ทั้งฤดูกาลเลยนะผลประกอบการก็เป็นไปตามนี้นะครับได้แชมป์โปรตุเกสพรีเมียร์ลีกนะครับ ด้วยการชนะ 27 เสมอ 5 แพ้ 2 นะครับไปยิงไป 106 ประตูนะแล้วก็เสียไป 31 ประตูนะครับ มาดูดาวซัลโวกันเลยดีกว่านี่ดูเรตติ้งก่อนนะเรตติ้งของพรีเมียร์โปรตุเกสพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็น Viktor Gyokeres นะครับจบอันดับ 18.21 นี่เฉพาะในลีกนะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมอย่างเปาลินโยแล้วก็เปโด กอนคันเวสแล้วก็ ไฮเดมาสะโมริตะนะครับชาวญี่ปุ่นนะครับจบอันดับ 3 4 และ 8 ตามลำดับนะฮะ แต่มีชื่อหลายๆชื่อถ้าผมอ่านผิดไปขออภัยนะครับ ดาวซัลโวก็เป็น Viktor Gyokeres นะครับ33 ประตูในลีกนะครับ33 ประตูในลีกนะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีม ดันขึ้นมาอันดับ 7 ก็เปโด กอนคันเบสนะแล้วก็ปอลินโยนะครับอันดับ 10 16 ประตูนะครับ ผลงานถ้วยอื่นๆยูฟ่าครับ ถ้าจะไม่ผิดตกรอบ 3นะแพ้แอสตันวิลล่าไปรอบเกมแรก 2-4 นะครับเกมที่ 2 ก็แพ้ไปอีก 2-0 นะครับรวมเป็นแพ้ไป 2-6 นะครับผม ก็ล่วงไปนะครับส่วนบอลถ้วยภายในประเทศอย่าง โปรตุเกสครับนะเข้าชิงกับบาวิสต้านะครับในเกมเนี่ยเสมอ 2-2 นะครับแต่โชคดีนะ ชนะไม่ใช่โชคดีนะ ต้องบอกว่าโชคร้ายแหมโชคดีได้ไงนะโชคดีตรงที่มีตัวเหนือกว่านะช่วงต่อเวลาพิเศษอ่ะบาวิสต้าโดนแดงไป2แดงนะ ก็ตะบี้ตะบันบุกแต่ยิงไม่เข้านะจนทำให้ต้องมาลุ้นจุดโทษแล้วสุดท้ายก็ไปแพ้จุดโทษบาวิสต้าไป 4-5 นะครับก็ได้รองแชมป์ บอลถ้วยไปนะครับได้แค่ถ้วยเดียวก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกของโปรตุเกสนั่นเองนะครับผม มาดูดาวซันโวของบอลถ้วยนิดนึงนะ Viktor Gyokeres จบเรตติ้ง 9.17 นะครับอันนี้ขอไม่นับนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยได้แค่เกมเดียวนี่อย่าง เพซินโยเนี่ยลงบอลถ้วยเกมเดียวนะยิง1ส่ง1 man of the match 1เรตติ้ง 10.00 นะครับก็วัดอะไรไม่ได้นะไปดูดาวซันโวดีกว่านะครับดาวซันโวเป็นของ Viktor Gyokeres ชื่ออ่านยากเหลือเกินนะไม่คุ้นชินกับปาก <laughs> Viktor Gyokeres 8ประตูนะครับเป็นดาวซันโวบอลถ้วยนะครับส่วน บอลยูฟ่าครับที่ได้ลงเล่นนะมีติดหรือเปล่ามาดูกันนะ ไม่ติดเลยนะครับ มีราฟาเอลคามาโชนะ4ประตูอันดับ33นะครับนอกนั้นก็ไม่ติดเลยนะฮะ ก็ดาวซันโวเป็นของสเตฟานเอลชาลาวีของโรม่า13ประตูนะครับมาดูผลงานรายตัวของ Sporting Lisbon ใน April 2024 กันดีกว่านะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับแอนโตนิโออาดันนะครับผมเป็นผู้รักษาประตูชาวสเปนวัย37ปีนะครับ ปัจจุบันน่าจะ35 ปีแล้วนะจะไม่ผิดนะครับ อ่ะ ก็ผลงานไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีนะครับ ลงไป38เกมสำรอง3นะครับเสียไป37ประตูนะ เรตติ้งจบที่ 6.93 นะถือว่าสอบไม่ผ่านนะอีกตัวนึงเป็นผู้รักษาประตูอีกตัวนึงนะครับฟรานโกอิสราเอลนะครับผมเป็นชาวอุรุกวัยแหมนามสกุลอิสราเอลแต่เป็นชาวอุรุกวัยนะครับมีสัญชาติอิตาลีด้วยนะครับเป็น2สัญชาตินะครับติดอุรุกวัยไป11เกมนะครับในเกม <laughs> นะครับลงไป8เกมนะครับสำรอง4เสียไป10ประตูนะครับเรตติ้งจบที่ 7.00 นี่คือ2ผู้รักษาประตูของ Sporting Lisbon ที่สอบไม่ผ่านเลยทั้ง2ตัวนะครับถือว่าเป็นจุดบอดของ Sporting Lisbon ใน Data April 2024 เลยถ้าใครเล่นนะไปหาผู้รักษาประตูที่เก่งกว่านี้มาด่วนเลยนะครับผม ต่อไปไล่เลียง ที่ริคาโดเอสไกโอนะครับผมก็เป็นแบ็คขวาปีกขวาเน้นเกมรับนะครับชาวโปรตุเกสนะครับผมค่าพลังค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะ ลงไป 22 เกมนะครับสำรอง 2 ขึ้นไปยิงได้ 3 ขึ้นไปส่งได้ 3 นะครับแล้วก็ผ่านความสำเร็จ 80% นะ tackling ได้ด้วย 2.0 นะครับ ยิงเข้ากรอบดีด้วยนะ 77% นะครับแล้วก็เรตติ้งอยู่ที่ 7.50 นะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านแบบฉิวเฉียดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแต่อายุก็เกิน 30 แล้วนะแต่ก็จดชื่อไว้ก่อนได้นะครับ ตัวต่อไปเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับทางริมเส้นทางกลับขวานะครับเน้นเกมรับดาวรุ่งอีวานเฟรสไนด้านะครับ เป็นชาวสเปนนะครับผม ก็ลงไป 22 เกมยิง 2 ส่ง 5 นะครับ Man of the Match 2,000 สำเร็จ 77% แล้วก็ เรตติ้งจบที่ 7.68 มี tackling ได้ 2.5 tackling ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับตัวนี้นะอายุน้อยด้วยนะและค่าพลังค่อนข้างสวยด้วยนะครับตัวนี้จดชื่อไว้ได้เลยถือว่าน่าจะเป็น นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาที่เล่นได้ยาวๆใน Data นี้เลยนะครับ แล้วก็ไว้วางใจได้ด้วยนะครับ ถึงแม้5เกมล่าสุดเนี่ยเกมสุดท้ายนะได้เรตติ้ง6นะ แต่ก็แหมก็ถือว่าหยวนๆนะ เกมอื่นๆถือว่าเล่นดีระดับหนึ่งเลยนะครับ จดชื่อไว้ได้เลยนะตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นแบ็คขวาเหมือนกันแล้วก็เล่นกลางได้นะครับ เป็นตัวเกมรับเอดูอาโด ควอเรสมานะครับ เป็นดาวรุ่งชาวโปรตุเกสนะครับ ก็ ลงไป 29 เกมสำรอง 1 นะครับ ขึ้นไปส่งได้ 1 ครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ Man of the Match ได้ 1 เกม ผ่านบอลสำเร็จ 87%ผ่านบอลดีด้วยกองหลังนะ แล้วก็ tackling ได้ 3.3 tackling สวยอยู่นะครับ แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.47 นะครับ ถือว่าสอบผ่านอีกตัวหนึ่งแล้วก็อายุน้อย แล้วก็ ค่าพลังแบบ สบายหูสบายตาจริงค่าพลังค่อนข้างดีเลยนะครับ จดชื่อไว้ได้แล้วตัวนี้นะครับ ต่อไปตำแหน่งเดียวกันแบบเมื่อกี้นี้นะครับ แบ็คขวากองหลังนะครับ เจอรี่เซนจัสตี้นะครับจัสเตเป็นชาวฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็ คีกิสถานไอเซนคิสแอนด์นิวิสนะครับผมเป็นลูกครึ่งนะครับ ลงไปทั้งหมด 10 เกมสำรอง 1 นะครับ ขึ้นไปส่งได้2 Man of the Match ได้ 1 ผ่านบอลสำเร็จ 85%เรตติ้งจบที่ 7.09 ถือว่าเรตติ้งยังไม่ผ่านนะครับ แต่ค่าพลังก็ปานกลางนะครับ แต่ลงได้น้อยหน่อยนะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งทำผลงานได้ดีก็เลยได้ลงเยอะกว่านะครับ ก็ยังไม่มั่นใจว่าถ้ามีโอกาสได้ลงเยอะๆเนี่ยจะทำได้ดีไหม วิ่งเร็วด้วย pace 20นะครับ acceleration 19 นะ ถือว่าดีนะคล่องดีนะ เร็วดีนะครับ ก็อ่ะค่อยว่ากันนะ แต่ตัวนี้ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ แต่ลองใช้ได้นะครับ ต่อไปนะเป็น นักเตะเกมรับสารพัดประโยชน์ทางกราบซ้ายและเล่นกลางได้นะครับ ค่าพลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อายุก็แต่เกือบ 30 แล้วนะครับมาทิโอสลิสนะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้ ไลไลไล ลิสอะไรประมาณนี้นะ ก็ชาวบราซิลนะครับ ลูกครึ่งโปรตุเกสนะ จริงๆไม่น่าจะเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสนะ เป็นบราซิลแท้แต่ว่ามาเล่นในโปรตุเกสแล้วก็ได้สัญชาติโปรตุเกสไปนะครับ ลงไปไม่เยอะเท่าไหร่นะ8เกมสำรอง2นะครับ ยิงไป1ไม่มียิงผ่านบอลสำเร็จ1นะครับ ไอ้ผ่านบอลให้เพื่อน 1 แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 79%นะครับ tackling ได้ 1.4 ครองบอลได้ 1.4 นะครับเรตติ้งจบที่ 7.4 นะครับไม่มั่นใจว่า ถ้ามีโอกาสเยอะกว่านี้จะเล่นดีมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าให้ผมให้ลงเล่นได้น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าผมจะเน้นทดลองนักเตะที่อายุน้อยๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้แนะนำได้มากกว่านะครับ เพราะว่าถ้านักเตะอายุน้อยแล้วก็ทดลองได้ดีสอบผ่านเนี้ยก็จะแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวอายุเยอะๆเนี่ยแนะนำไปก็ใช้ได้ไม่นานนะปี 2 ปี 3 ปีก็retire แล้วนะครับ <coughs> ต่อไปแบ็กซ้ายอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูเบน วิเนเกรนะครับผมเป็นแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสนะครับผม ก็ลงไป 20 เกมนะครับ ขึ้นไปยิงได้ 1 แต่ส่งได้ค่อนข้างเยอะนะ 11 ครั้งเลยนะครับผมMan of the Match ได้ 4 เกมด้วยนะครับ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 73% tackling ได้ 2.8 นะครองบอลได้ 2.0 นะครับ แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.90 นะครับโอ้โหเรตติ้งจบค่อนข้างสูงนะครับ ค่าพลังสวยด้วย อายุประมาณ 25กำลังดีเลยนะครับ ถือว่าสอบผ่านเลยนะตัวนี้นะจดชื่อไว้ได้เลยนะตัวนี้รูเบนวินาเกรนะครับ ต่อไปเป็นกองหลังนะครับเซบาสเตียนโคสนะครับผมก็อายุเยอะแล้วนะอายุ33ชาวอุรุกวัยนะครับ ลงไป 18 เกมสำรอง 2 นะครับ ขึ้นไปส่งได้ 3 นะครับผมผ่านบอลสำเร็จ 82% นะครับ tackling ได้ 3.1 เรตติ้งอยู่ที่ 7.2 นะครับ ถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะเรตติ้งน้อยไปหน่อยนะแต่ tackling ค่อนข้างดีนะ 3.1 เลยนะครับ ก็แหมผลงานก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ อายุเยอะแล้วนะ ก็ใครอยากจะใช้งานระยะสั้นก็ได้นะครับ ค่าตัวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้เล่นใน ลีกโปรตุเกสหรือว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะเล่นในแบบลีกอังกฤษสเปนอิตาลีพวกนี้สามารถซื้อไปทดแทนหรือเป็นนักเตะตัวสำรองได้นะครับ ตัวต่อไปเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ ชาวไอวอรี่โคสต์นะครับอุสมานไดโอเมนเดนะครับผมอายุค่อนข้างน้อย 20 19 20 เองนะแล้วก็ค่าพลังสวยมากๆเลยนะสวยมากๆต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็ลงไป 17 เกมสำรอง 1 นะครับ ขึ้นไปส่งได้ด้วยนะ2ครั้ง แล้วก็ man of match ไป 1 เกมนะครับผ่านบอลสำเร็จ 85%นะเป็นกองหลังที่ผ่านบอลดีด้วยนะ แล้วก็ tackling ค่อนข้างสวยนะครับ 3.8 นะครับ แต่ว่าเรตติ้งจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ 7.11 เองนะครับ ก็เรตติ้งสอบไม่ผ่านนะ แต่ tackling สอบผ่านนะครับ จะว่ายังไงดีล่ะ แต่ค่าพลังสวยมากเลยนะ เห็นแล้วแบบ โอ้สวยจริงๆนะ เสียดายกับเรตติ้งที่จบลงนะ ก็ เอาเป็นว่าจดชื่อไว้ก่อนแล้วกันอายุน้อยนะ ค่าพลังสวยนะ แต่ว่าผลงานที่ได้ทดลองไปเพียงหนึ่งฤดูกาลเนี่ยอาจจะยังตอบโจทย์ได้ไม่มากเท่าไหร่นะก็ไปลองใช้กันดูนะครับ อีกตัวหนึ่งนะ ตัวต่อไปนะกอนคาโล อินาซิโอนะครับ เป็นกองหลังที่ค่าพลังสวยอีกตัวหนึ่งเลยเป็นชาวโปรตุเกสอายุ 22 ปีนะครับ เป็นลูกหม้อของ Sporting Lisbon โดยตรงเลยนะขึ้นมาจาก Academy นะครับ 16 เกมที่ลงสำรอง 1 นะครับ ไม่ยิงไม่ส่งไม่แมนนะ passing ผ่านบอลสำเร็จได้ 83% tackling ได้ค่อนข้างสวยนะครับ 3.8 แต่เรตติ้งจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ 6.88 เองนะครับ ก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้นี้นะ ค่าพลังสวย tackling ดี แต่เรตติ้งจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อายุน้อยนะ แหมก็จดชื่อไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกองหลังตัวสุดท้ายในทีมแล้วนะครับ ลาฟาเอล ปอนเตโลนะครับ เป็นกองหลังลูกครึ่งชาวบราซิเลียนอิตาเลียนนะครับผม ดาวรุ่งด้วยนะ ค่าพลังก็ ไม่ได้สวยงามมากขนาดนั้นถือว่าปานกลางก็แล้วกันนะครับ ลงไปน้อยมากเลยนะ เพราะว่านั่นแหละเป็นกองหลังอีก 2 ตัวเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมให้ลงยืนคู่กันทั้งฤดูกาลเลยทำให้ราฟาเอล ปอนเตโลตัวเนี้ยแทบไม่ค่อยได้ลงเลยลงไป 3 เกมนะครับสำรอง1ไอ้สำรอง3นะขออภัยนะแล้วก็ ส่งได้ 1 ครั้งนะครับ ผ่านผลสำเร็จ 80% เรตติ้งจบที่ 1.8 นะครับ แต่เรตติ้งแบบโดยรวมทั้งหมดเนี่ยจบที่ 2.4 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกมอ่ะประมวลผลยังไงนะที่ 1.8 แล้วไปจบที่ 2.4 ผมไม่มั่นใจทำยังไงนะครับ ก็เรตติ้งอยู่ที่ 6.67 ก็ยังตอบโจทย์อะไรได้ไม่มากนะครับ แต่อายุน้อยอยู่นะ แล้วก็ค่าพลังปานกลางน่าจะเหมาะกับทีมระดับกลางๆ อย่าง เลสเตอร์ซิตี้ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะ แล้วก็อาจจะเป็นพวก ลีดยูไนเต็ดอะไรพวกนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองจดชื่อกันไว้นิดนึงนะตัวนี้นะครับผม ต่อไปขยับไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับทางกราบซ้ายและขวานะครับ เจนี่คาตาโมนะครับ เป็นชาวโมซัมบิกนะ เป็นชาวโมซัมบิกนะครับ ก็ลงไป 20 เกม ยิง 3 ประตูแล้วก็ส่งค่อนข้างสูงนะ 8 ครั้งด้วยนะครับ Man of the Match ได้ 1 เกมผ่านบอลสำเร็จ 82% นะฮะผ่านบอลครองบอลได้ 1.7 นะครับ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ 71% แล้วก็เรตติ้งจบสูงมากเลยนะ 8.15 ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ แต่ค่าพลังเนี่ยก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ ระดับกลางๆ ก็เรียกว่าเป็นค่าพลังระดับ 3 ดาว ว่างั้นนะ จากเต็มเต็ม 5 ดาว ถือว่า 2 ดาวครึ่ง 3 ดาวประมาณนั้นเนี่ย แต่โหเรตติ้งแบบดีมากเลยนะ 8.15 นะ ก็จดชื่อเอาไว้ก่อนได้นะครับ แต่ถ้าใครเล่นในลีกอังกฤษน่าจะติด Work Permit นะ ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะมอร์เต็มฮุดมันนะฮะเป็นชาวเดนมาร์กนะครับ อายุกำลังดี 23-24 นะครับ ค่าพลังก็กำลังดีนะครับ ไม่ได้ดีเวอร์ก็ระดับ2ดาวครึ่งถึง 3 ดาวประมาณนั้นนะครับ ผลงานก็ลงไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 11 เกมสำรอง 1 นะครับส่งได้ 4 ครั้งนะฮะ แล้วก็ Man of the Match ได้ 1 เกมนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 81% tackling ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะ 2.2 นะครับแล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.67 ถือว่าลงน้อยเรตติ้งสูงสอบผ่านเลยนะตัวนี้นะครับ ก็จดชื่อไว้ได้เลยนะตัวนี้นะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ ต่อไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะฮิเดะมาสะโมริตะนะครับผมก็อายุ 28 29 แล้วเกือบ 30 แล้วแต่ยังถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่แต่ค่าตัวก็แหมทีมระดับกลางๆ น่าจะพอมีเงินซื้อนะ2-3 ล้านประมาณนี้นะ แล้วก็ลงไปเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเล่นค่อนข้างดีทั้งฤดูกาลเลยแทบไม่ได้เปลี่ยนเลยลงไป 33 เกมสำรอง 1 นะครับ ยิง 7 ส่ง 9 Man of the Match 4 ผ่านบอลสำเร็จ 82% tackling ได้ 3.2 ครองบอลได้ 1.3 ยิงเข้ากรอบ 82เรตติ้งจบที่ 8.0 โอ้โห ดีดีทุกอย่างเลยนะ ดีทุกอย่างเลยนะ ค่าพลังก็อยู่ในระดับ 3 ดาวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต้องเรียกว่าสอบผ่านเลยตัวนี้นะครับ ก็จดชื่อไว้ได้เลยนะครับผม เป็นชาวญี่ปุ่นน่าจะติด work permit แน่ๆนะ แต่ว่าอาจจะไม่ติดนะ เพราะว่าติดทีมชาติไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลองซื้อใช้ดูสำหรับท่านที่เล่นในลีกอังกฤษนะครับ หรือว่าลีกในสหราชอาณาจักรนะครับ ใช้กฎหมายเดียวกันนะครับ ทั้งสกอตแลนด์เวลส์ไอร์แลนด์พวกนี้ใช้กฎหมายเดียวกันหมดเลยนะครับ ต่อไปขยับเป็นนักเตะเกมรุกลาเฟล คามาโชนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกริมเส้นเล่นได้ทั้งซ้ายขวานะค่าพลังก็ระดับกลางๆนะเป็นชาวโปรตุเกสนะครับแองโกลานะครับลูกครึ่งนะลูกครึ่งแองโกลาโปรตุเกสนะครับ ผมให้ลงเล่นไป 30 เกมสำรอง1นะครับ ยิงได้ 12 ครั้ง 12 ประตูนะขออภัย ยิงได้ 12 ประตูส่งไป 9 ครั้งนะครับ แล้วก็ Man of the Match ไป 4 เกม ผ่านบอลสำเร็จ 80%ครองบอลได้ 1.3 แล้วยิงเข้ากรอบได้ 65%เรตติ้งจบที่ 7.48 ถือว่าสอบผ่านแบบเกือบเกือบจะไม่ผ่านนะ แต่ก็สอบผ่าน ยิงไป 12 ประตูถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ให้ยืนริมเส้นนะ ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง แล้วก็กองหน้าตัวต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุกตัวกลางนะครับตำแหน่งนี้นะฮะสี่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ผมให้ยืนวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ถือว่าสอบผ่านนะครับ ถึงแม้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดด้วยนะ ตัวเองถนัดตำแหน่งแบบริมเส้นมากกว่าไล่เรียงต่อไปเป็นดาวรุ่งนะครับอิซาฮากุ ฟาตาวู เป็นนักเตะชาวกาน่านะครับ เป็นดาวรุ่งชาวกาน่าอายุ 20 ปี 19-20 ปีประมาณนี้นะฮะ เล่นได้ทั้งซ้ายขวาและกลางเลยนะในตำแหน่งของเกมที่ได้ลงไว้นะครับ attacking midfielder right left center นะครับ ค่าพลังค่อนข้างสวยในระดับหนึ่งเลยนะ อายุน้อยด้วยนะครับ ก็ ลงไป 18 เกมนะครับ สำรอง 5 นะครับ ยิงไป 7 ส่งไป 8 Man of the Match ไป 1 นะครับ เรตติ้งจบที่ 7.57 จริงๆนะตัวเนี้ย ถ้าเริ่มเกมมาเนี่ย ถูกเลสเตอร์ยืมตัวไปใช้งานนะครับ ผมเห็นค่าพลังแล้วค่อนข้างดีผมก็เลยดึงกลับมาใช้งานทดลองงานเลยนะครับ ถ้าใคร เล่น Sporting Lisbon เนี่ยสามารถดึงกลับมาใช้งานได้นะ แต่ถ้าใครเล่นทีมอื่นก็สามารถยื่นข้อเสนอซื้อไปทดลองใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าสอบผ่านนะ อายุน้อยด้วยนะครับ ค่าพลังดีด้วยนะครับ ต่อไปนะ ตัวนี้เป็นโจเวนนี่นะครับ เป็นชาวเคปเวิร์ดนะครับ ลูกครึ่งเคปเวิร์ดโปรตุเกสนะครับ ก็ ในเกมเลือกลงให้เคปเวิร์ดแต่ในโลกความจริงก็น่าจะลงให้เคปเวิร์ดอยู่แล้วนะ ก็ตัวนี้ก็ถูกโอลิมเปียกอสยืมตัวไปเหมือนกันนะครับ ผมก็ดึงกลับมาเหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นค่าพลังค่อนข้างดีนะครับ ค่าพลังค่อนข้างดีอายุ 24-25 นะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเล่นหน้าต่ำได้ริมเส้นซ้ายขวาเลยนะครับ แต่ดึงกลับมาดันไม่ได้ใช้งานแทบไม่ได้ใช้งานลงไป 4 เกมสำรอง 1 นะครับ ยิงไป 1 ประตูจบเรตติ้งที่ 6.80 นะครับ ก็ ยังตอบอะไรได้ไม่มากนะครับว่าเล่นดีไม่ดีขนาดไหนหรือเปล่านะโอ้ตัวเองหมายถึงตัวผมเองอุตส่าห์ดึงกลับมาใช้งานแต่แหมไม่ได้เรียกใช้งานเลยนะครับ ก็ จดชื่อไว้ก่อนก็ได้นะ ไม่ติด work permit นะเพราะว่ามีสัญชาติที่ 2 เป็นโปรตุเกสนะครับสำหรับท่านที่เล่นในลีกอังกฤษนะฮะอ่ะต่อไปนะครับ เปโดกอนคันเวสนะครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสารพัดประโยชน์นะครับ ชาวโปรตุเกสนะครับผม ก็ลงไป 35 เกมนะครับสำรอง 2 นะครับ ยิงไป 20 ประตูนะ ยิงไปเยอะอยู่นะ ส่งไป 12 ครั้งนะแล้วก็ Man of the Match ไป 5 เกมนะฮะ ผ่านบอลสำเร็จ 76%ครองบอล 1.8 ยิงเข้ากรอบ 69%แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.89 นะครับ ตัวนี้ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ ค่าตัวก็ พอประมาณนะฮะ แพงพอประมาณนะครับผม ก็จดชื่อไว้สามารถ ไปซื้อทดลองใช้งานได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตินเกานะครับ เป็นชาวโปรตุเกสนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอเนกประสงค์อีกหนึ่งตัวนะครับ อายุ 23-24 นะครับ ตัวนี้ผมให้ลงเล่นน้อยไปหน่อยนะครับ ค่าพลังอยู่ในระดับ 2-3 ดาวนะฮะ ลงไป 4 สำรอง 3 นะครับ ยิง 1 2 1 นะฮะ นอกนั้นก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เรตติ้งจบที่ 7.00 นะครับ ก็ยังไม่ตอบโจทย์อะไรมากมายขนาดนั้น แล้วก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าเล่นดีหรือไม่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ขอผ่านไปก่อนนะ ตัวต่อไปนั้นนูโนซานโตสนะครับเป็นชาวโปรตุเกสนะครับ อายุ 28-29 เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสารพัดประโยชน์อีกหนึ่งตัวของทีม Sporting Lisbon นะครับ ค่าพลังก็อยู่ประมาณ 2-3 ดาวประมาณนี้นะครับลงไป 19 เกมนะครับสำรอง 1 นะฮะ ยิงไป 7 ส่ง 1 แล้วก็ Man of the Match 1เกมนะครับผมผ่านมาสำเร็จ 76%ยิงเข้ากรอบ 79%แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.40 นะครับ ถือว่าสอบผ่านแบบฉิวเฉียดดีกว่านะเกือบเกือบจะไม่ผ่านเลยนะครับ ถ้าให้แนะนำตัวนี้น่าจะเป็นนักเตะตัว rotation หรือว่าเป็นนักเตะ super sub ตัวสำรองมากกว่าที่จะเป็นตัวแบกทีมนะครับผมตัวนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ ดานิเอล บรากันกานะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตัวกลางชาวโปรตุเกสนะครับ อายุ 24-25 ปี ค่าพลังอยู่ในระดับกลางๆครับ3 2-3 ดาวนะครับ ลงไป 26 เกม ยิงไป 10 ประตู ส่งไป 9 ครั้ง man of the match ไป 2 เกมนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 71%นะ tackling ได้ด้วย 1.3 tackling ดีด้วยครองบอล 1.3 นะครับ ยิงเข้ากรอบ 69%เรตติ้งจบที่ 7.69 ถือว่าสอบผ่าน นิดนึงนะ <laughs> สอบผ่านแบบ 9 9ขาขวาผ่านไปแล้ว แล้วก็ขาซ้ายเกือบไม่ผ่านแต่ดึงขาซ้ายให้ผ่านไปได้ฉิวเฉียดเลยนะตัวนี้นะครับ ก็จดชื่อกันไว้ก่อนนะก็น่าจะเหมาะกับเป็นนักเตะระดับตัวสำรอง หรือเป็นตัวหมุนเวียนมากกว่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นกองหน้าอีก 4 ตัวท้ายนะ มาไล่เรียงเป็นมาคัสเอ็ดเวิร์ดนะครับศูนย์หน้าชาวไซปรัสนะฮะ เป็นลูกครึ่งอังกฤษนะครับเป็นนักเตะจากนอริชซิตี้นะ แล้วก็ไปเอ็กเซเซียร์นะครับ แล้วก็มาอยู่ทีมในโปรตุเกสอย่างกิลมาไลส์นะครับ แล้วก็ย้ายมาสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอายุ 24-25 นะ ค่าพลังก็อยู่ในระดับ 3 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนะครับ ลงไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 13 เกม 2 สำรองนะครับ ยิงไป 6 ประตูผ่านบอลสำเร็จ 79%นะครับครองบอลได้ 1.5 นะผ่านบอล 79โอเค แล้วก็ยิงเข้ากรอบ 70%นะครับ เรตติ้งจบที่ 7.47 ถือว่าสอบผ่านแบบฉิวเฉียดอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จดชื่อกันไม่ได้เลยนะ มีหลาย ๆ ตัวในโปรตุไอในสปอร์ติ้งลิสบอนเล่นดีนะ แล้วก็ค่าตัวค่าพลังก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับเปาลินโยนะครับ เป็นศูนย์หน้าชาวโปรตุเกสนะครับ อายุ 30-31 ปีนะครับ ลงไป 38 เกมนะครับยิงไป 21 ประตูนะครับส่งไป 15 ครั้งนะ man of the match ไป 4 เกม ผ่านบอลสำเร็จ 73% เรตติ้งจบที่ 7.97 ถือว่าสอบผ่านเลยครับตัวนี้นะครับ แต่อายุก็เกิน 30 แล้วนะครับ แต่ก็แหมก็ยังพอเล่นได้อยู่สัก2-3ปีนะ ต่อไปนะกาเบรียลซินวานะ เป็นดาวรุ่งวัย 16 ปี 17 ปีชาวโปรตุเกสนะครับ เป็นลูกหม้อของ Sporting Lisbon เองนะครับ จริงๆตัวเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะทดลองนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ Viktor Gyokeres เนี่ยบาดเจ็บนะ <laughs> ก็เลยต้องดึงกาเบรียลซินวาขึ้นมาจาก Sporting Lisbon ทีม B นะเนี่ยอยู่ทีม B เนี่ยลงไป 33 เกม ยิงไป 22 ประตูนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 3 Man of the Match 3 เกมนะครับ เรตติ้งอยู่ที่ 7.73 ก็เลยถือว่าเสียดายไม่ได้ทดลองแบบจริงๆ จังๆ ทั้งฤดูกาลนะครับ ก็ดึงขึ้นมาเล่นในช่วงท้ายฤดูกาลนิดหน่อยนะ3เกมนะครับ แล้วก็ยิงได้ 1 ประตูนะครับ เรตติ้งจบที่ 7.00 นะครับ ก็ค่าพลัง มองแล้วน่าจะพัฒนาเพิ่มขึ้นได้อีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ ต้องดูตอนอายุ 19 ถึง 21 ปีเนี่ย ค่าพลังน่าจะดีกว่านี้ประมาณสัก 20 30 ถึง 40% ได้นะ ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งที่น่าใช้อีกหนึ่งตัว แต่ว่ายังพูดได้ไม่เต็มปากว่าเล่นดีจริง ๆ หรือเปล่านะ แต่จดชื่อกันไว้ก่อนได้นะครับ สุดท้ายแล้วเป็นตัว เครื่องจักรสังหารของโปรตุเกส เอ้ยไม่ขออภัยของ Sporting Lisbon นะครับ Viktor Gyokeres เป็น ดาวเด่นของ เซฟนี้เลยนะ แล้วก็เป็นตัวที่ มีข่าวจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลแมนยูยูเวนตุสอะไรพวกนี้ให้ความสนใจอยู่นะครับ อายุ 25-26 ปีนะครับ เป็นศูนย์หน้าชาวสวีเดนนะครับ ปัจจุบันในโลกความจริงก็อายุ 27 ปีนะครับ ติดทีมชาติสวีเดนไปแล้ว 26 เกมนะครับ แต่ในเกมเนี่ยติดไป 24 เกมยิงไป 6 แต่ในโลกความจริงยิงได้เยอะนี้ยิงไป 15 ประตูเลยนะครับ ในโลกความจริงลงติดทีมชาติ 26 ยิงไป 15 นะ แต่ในโลกของเกมเนี่ยยิงลงไป 24 ยิงไปแค่ 6 นะครับ ถือว่า เป็นศูนย์หน้าที่น่าจับตามองตัวหนึ่งนะ ก็แหมเป็นศูนย์หน้าที่เคยมาโลดแล่นใน ลีกอังกฤษ ช่วงหนึ่งนะ ก็น่าจะ มีความคุ้นเคยกับในลีกอังกฤษอยู่นะครับ ถ้าใครได้ไปตัวนี้ถ้าฟอร์มย้ายไปแล้วฟอร์มไม่ตกถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ค่าพลังค่อนข้างสวยนะครับใน Data นี้นะครับ ผลงานก็ลงไป 40 เกม ยิงไป 43 ประตูนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 9 ครั้ง แล้วก็ Man of the Match ไป เท่าไหร่ละ Man of the Match ไป 7 เกมนะ ขออภัยนะ <laughs> มัวแต่ไปต้องที่อื่นนะ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ ไป 73% นะครับครองบอลได้ค่อนข้างดีด้วยนะ 2.3 ยิงเข้ากรอบ 62% นะครับ เรตติ้งจบที่ 8.30 นะครับ ถือว่าสอบผ่านแบบฉลุยเลยนะ แล้วก็ ขึ้นแท่นเป็นนักเตะระดับเทพเจ้าไปเลยนะครับใน Data นี้นะครับ ในเซฟนี้นะครับ ก็ไม่แน่เซฟอื่นอาจจะถูก drop หรือเปล่า หรือว่ายังเล่นดีต่อเนื่องเหมือนเซฟนี้ก็แนะนำให้ไปทดลองใช้ดูนะครับ แต่สำหรับการทดลองนี้ Viktor Gyokeres กลายเป็นระดับนักเตะเทพเจ้าไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปใน คลิปหลาย ๆ คลิปนะว่า ทำยังไงถึงเป็นระดับเทพเจ้า คือผมมี limit ของผมก็คือถ้าลงกี่เกมต้องยิงให้ได้มากกว่าที่ลง ก็เยอเคเลสลงไป 40 นะครับ ยิงไปเกิน 40 ก็คือ 43 ประตูนะครับ ถือว่าสอบผ่านแล้วก็กลายเป็นนักเตะระดับเทพเจ้าไปแล้วนะครับผม นี่ผมมองว่าถ้า มีเพื่อนร่วมทีมระดับ World Class ดีๆ ช่วยจ่ายบอลดีๆ หลาย ๆ ตัวนะครับ เยอเคเลสน่าจะผลิตประตูได้เยอะกว่านี้นะฮะ ถ้าอยู่ในลีกใหญ่ๆ ผมไม่มั่นใจว่า <laughs> จะตันหรือเปล่านะ เพราะว่าในลีกโปรตุเกสเล่นง่ายนะ เล่นง่ายนะโหถ้าไปเจอในลีกอังกฤษหรือลีกสเปนหรืออิตาลีไม่มั่นใจ หรือลีกเยอรมันเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะ ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็แต่ก็จดชื่อไว้ได้เลยนะ list เป็นนักเตะ number one ของ Sporting Lisbon เลยนะใน Data April 2024 นะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่ เนื้อหอม มาก ๆ ตัวหนึ่งในโลกความจริงไปแล้วนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วกับการทดลอง Viktor Gyokeres นะครับในตอนแรกแล้วก็ไปไปมาๆทดลองมันให้หมดทั้งทีมไปเลยนะ Sporting Lisbon นะครับ ก็ ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการทดลองนักเตะตัวไหนใน Data อะไร หรือว่าทีมไหนได้ Data อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ